สวัสดีค่ะทุกๆคน เอ แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เอจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ เห็นอาคารด้านหลังนี้ไหมคะ เดี๋ยวเอจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอาคารด้านหลังนี้มีประวัติความเป็นมายังไงค่ะ อาคารนี้นะคะชื่อว่า Swampscott Town Hall ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะเป็นบ้านของเอลิซูทอมสันซึ่งเป็นอาคารประวัติศาสตร์ในเมือง Swampscott รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะสร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นสำหรับนักประดิษฐ์วิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ โดยเอลิฮูเนี่ยนะคะเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Thomson and Houston Electric นะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้รวบรวมเข้ากับบริษัทของ โทมัส เอดิสัน ซึ่งหลายๆคนเข้าใจว่าเขาเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โทมัส เอดิสัน เป็นผู้จดสิทธิบัตรการประดิษฐ์หลอดไฟเป็นคนแรกนะคะ แต่ว่าเขาก็จะได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดแห่งเมนโลพาร์คนะคะ อ่ะ เรากลับมาที่อาคารกันก่อนนะคะ วันนี้เอกก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นรอบๆตัวอาคารนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเข้าไปข้างในตัวอาคารไม่ได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทายาทของอิริฮัวก็ได้มอบให้กับเมือง Swampscott ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ให้ใช้เป็นสำนักงานของเมือง แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ โดยก็ได้ดูแลความสวยงามนะคะ ก็คือดูดูแลทางด้านสวนสาธารณะ แล้วก็ภูมิภูมิประเทศโดยรอบเนี่ยนะคะ ให้สวยงามอยู่เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาชมนะคะ แล้วก็นอกจากที่จะมีตัวอาคารนี้นะคะ โดยรอบๆของบริเวณพื้นที่นี้ก็จะมีโบสถ์นะคะ แล้วก็จะมีสวนสาธารณะ มีอนุสรณ์สถานที่เป็นการเชิดชูเกียรติให้กับทหารผ่านศึกด้วยนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้ใบไม้ก็เริ่มที่จะออกดอกนะคะ มันก็เลยทำให้สถานที่ยิ่งดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ก็จะมีคนออกมาเดินนะคะ มากพอสมควรเลยแหละ เพราะว่าอากาศดีค่ะ พื้นที่โดยรอบบริเวณนี้นะคะ ก็คือรวมทั้งบริเวณอาคารนี้ด้วย แล้วก็บริเวณสวนสาธารณะ บริเวณอนุสรณ์สถานนะคะ ทางเมือง Swampscott ก็ได้จัดให้มีพื้นที่ที่เปิดให้คนทั่วไปอะค่ะ เข้ามาชมได้ โดยมีเนื้อที่รวม หนึ่งจุดเก้า เอเคอร์นะคะ หรือประมาณ ห้า ไร่นะคะ เวลาเดินนี่ก็เหนื่อยหอบเลยแหละ แต่ว่าก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่สวยงามมากๆ เหมาะแก่การมาเยี่ยมชมนะคะ ก็คือได้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วย แล้วก็ได้ชื่นชมธรรมชาติ ได้เดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ชมดอกไม้ไปก่อน ตรงนี้เป็นเป็นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆแถวๆตัวอาคารของของบ้านของเอลิฮูทอมสันนะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่แบบเอชื่นชอบมากเลยนะคะ เป็นต้นแมกโนเลียนะคะ ดูไกลๆอ่ะจะเหมือนใบไม้เป็นสีชมพู แต่จริงๆแล้วเป็นดอกของเขานะคะ เวลาบานเขาก็จะบานเป็นสีชมพูทั้งต้นเลยสวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นอนุสรณ์สถานนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับชายทะเลเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนไปดูกันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นสวนทิวลิปค่ะ มันก็คล้ายๆกับบ้านเรานั่นแหละ ก็คือเหมือนผักชีโรยหน้าค่ะ เขาก็เอาต้นที่ออกดอกแล้วมาปลูกเลย มันก็เลยสวยงามเพียงชั่วข้ามคืนนะคะ ตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถานของทหารที่ไปรบในสงครามโลกนะคะ อย่างที่เอ๋เล่าในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา เขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติกับทหารมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะชื่นชม แล้วก็เขาเรียกว่าสดุดีในในคุณงามความดีของทหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของสวนสาธารณะนะคะ โดยปกติแล้วถ้าไม่ใช่สถานการณ์ช่วงโควิดนะคะ ในวันอาทิตย์ของแต่ละเดือนนะคะ ก็จะมีการนำ เหมือนเหมือนรถโบราณนะคะ ก็จะมีการนำรถมาโชว์ในบริเวณนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นโซนของสวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะนี้ชื่อว่า Linscott Park นะคะ ก็อย่างที่เอบอกก็คือมีเนื้อที่รวมประมาณ ห้า ไร่ โดยที่จะเดินลึกเข้าไปทางด้านหลังเลยนะคะ ในแต่ละก้อนหินที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการรำลึกถึงทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติค่ะ แล้วก็จะมีในโซนของแบบสนามเด็กเล่นที่ให้เด็กๆเดินเล่น ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะพาสุนัขมาเดินนะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆมา มาออกกำลังกายเหมือนมาวิ่งเล่นในสวนสาธารณะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เอ๋อยากจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวมาชมความสวยงาม แล้วก็การดำเนินชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามมาเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วเพื่อนๆอยากไปเที่ยวที่ไหนหรืออยากเห็นในส่วนไหน อยากรู้เกี่ยวกับอะไรที่เอ๋พอจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ